แจ่มแจ้งด้วยแสงธรรมสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน พระนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญูสยาโน ธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคา ภาลาโทจา อินเจตังรัตนันตยัง เอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัฏฐวา อันตรายาจนาสันตุ สัพพะโสธี ภาวันตุโน อัญชลี
อัญชลี
วันทา
อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา เอาไหม
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ ดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย ด้วยจิตอันนบน้อม ด้วยจิตอันนบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแก่ข้าเธอ
ว่าอยากเอาลูก กำลังสำคัญนะคะกำลังสำคัญของชาวบ้านนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากแม่ครัวนะคะ นี่แม่ครัวคนนี้ทำอาหารให้หมวยทานตั้งแต่วันแรกที่มาเลยนะคะ นี่ พี่จำปาเนาะใช่ไหม พี่จำปา แม่ครัว อ่าใครมั่ง
น้อง
อันนี้เปิดหน้าหน่อยค่ะ อืม
สวย
เออ นี่กำลังสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีแม่ครัวกับข้าวไม่มีนะคะ ให้แขกให้แขกที่มาร่วมทำบุญรับประทานนะคะ นี่
ไปได้แล้วเนาะ
ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นแกงส้ม แต่แกงส้มอร่อยมากค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างนะคะ อืมกับข้าวหลากหลายนะคะ ขนมหวาน ขนมหวานนี่ก็เป็น บ้านๆนะคะ เป็นมันญี่ปุ่น แต่ที่สำคัญนะคะ น้ำพริกนี่สุดยอด
แซ่บน้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดานะคะ
เอามาพี่เยอะไว้
นี่คือนี่คือหน่วยกำลังที่สำคัญสายบุญหนักๆก็คือแม่ครัวนี่แหละค่ะ นี่ เป็นฝ่ายปรุงอาหารนะคะ เป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทางวัด เรื่องเป็นราวเลยนะคะ แบบชาวบ้านช่วยกันทำนะคะ ชาวบ้านที่นี่ อ่า รักใคร่สามัคคีแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ครัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คือบ้านๆก็ดีข้างบนนั้นก็จะเตรียมตัวทานอาหารกันนะคะ ก็วัดก็จะมีวัดยังไม่มีอะไรนะคะ ท่านผู้ชม นี่คือวัดที่แบบบ้านๆจริงๆนะคะ อันนี้คือเสียงท่องสารพันนะคะ ชอบจังเลยได้ยินเสียงท่องสารพันแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวหมวยที่เขาทำต้อนรับนะคะ หมวยก็นั่งทาน ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อาหารนะคะ ทุกมื้อตั้งแต่วันที่มาแล้วนะคะ ตรงนี้คือวัดถ้ำน้ำทิพย์นะคะ บ้านตาดน้ำพุนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้หน่วยกำลังเสริมจากชาวบ้านทั้งนั้นเลย จังหวัดอุดรธานีนะคะอำเภอบ้านผือนะคะ อบอุ่นอบอุ่นมากมายค่ะ นี่ชาวบ้านก็ช่วยกันแบบ เรียบง่ายสบายๆนะคะ